ทำไมมันถึงได้ช้านะก็ไม่รู้ จะได้หมากหรือเปล่า ได้เรื่องหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไม่มาสักที
ประทับอยู่ด้วย ยังไม่บรรทมด้วย
ทำไมยังไม่มาสักทีเนี่ย บอกให้รีบไปรีบมา อ่ะ อ่ะ เป็นยังไงมีอะไรสียะตรา แล้วทำไมร้องไห้อย่างนี้ล่ะ นี่แล้วไอ้หมากเมิกเป็นยังไง
ก็หนูอ่ะ
ฮะ
เข้าไปขอชานหมาก
เอาแล้วเป็นยังไง
ตั้งใจไว้ว่า จะขอชานหมาก พี่บุษบามาให้พี่ระเด่นน่ะ
แล้วให้ไหม
พี่ระเด่น
ให้หรือเปล่า
พี่บุษบาเขาไม่ให้พี่ค่ะ
ฮะ เขาไม่ให้แน่เหรอ
ใช่พี่ค่ะ
โอ
จริงพี่ค่ะ
้
เย้ ผู้ใหญ่ขี้แย ผู้ใหญ่ขี้แย ผู้ใหญ่ขี้แยเขาให้ชานหมากแล้วก็ไม่เอาไม่เอาใช่ไหมพี่ค่ะ
อะไรของมันเนี่ย ให้หรือเปล่า
ให้มาแล้วพี่ค่ะ
เอ้าให้แล้วอยู่ไหนเล่า
ฉันเราเล่นเดี๋ยวฉันแปลมาให้นะพี่ค่ะ
ไปเอามาเร็วๆ เร็วๆเข้า
พี่ค่ะ
ไหนไหนอยู่ไหน เอามาให้พี่ดีๆนะ เออเออ
นี่พี่ค่ะและที่สำคัญที่สุดเออพี่นางบุษบาน่ะเคี้ยวมาด้วยนะพี่ค่ะ
ดีใช่ไหม เออเออ จริงหรือเปล่าเหรอ
จริงพี่ค่ะ
ให้ไปแล้วเนี่ย
ให้แล้วพี่ค่ะเคี้ยว
อืม
เงี้ย
โอ้ออร่อยเนี่ยฮะ
จริงๆแล้วอ่ะพระพี่นางอ่ะ
ฮะ
ไม่ได้ให้ชานหมากหนูมา หนูแวะกว่าจะเข้ามาเจอยายแก่ข้างทาง
ฮะ
หนูเลยขอให้ชานหมากยายแก่มาให้พี่พี่ค่ะ เย้
อะไรเนี่ยสียะตรา
เดี๋ยวหนูจะมาฟ้องพี่บุษบาด้วย ว่าพี่นะคาชานหมากของพี่บุษบา
อะไรเนี่ย
เนี่ยชานหมากของพี่บุษบา
อ่ะ
และเคี้ยวมาให้ด้วยหนูจะฟ้องพี่บุษบาด้วย
เอาเหรอ เฮ้ย เฮ้ย
หนูจะฟ้องหนูจะฟ้องพี่บุษบา
เอา
ถูกแล้วยะค่ะชานหมากพี่บุษบาเคี้ยวเลยพี่ใช่พี่ยะค่ะ
ใช่ใช่ไหม เม็ดเต็มเลยหมากอะไรเนี่ย
นี่ เราต้องเสวยให้เต็มที่นะพี่ยะค่ะ
อืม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 เวยแล้วเวยแล้ว
อร่อยไหมพี่ค่ะ
อร่อยมากเค็มปีเลย
จริงนะพี่ค่ะ
อืม
อุ้ยนี่ถ้าพระพี่นางบุษบา
ขอเดชะพระยาค่ะ ตอนนี้พระเจ้าอาให้มาทูลว่า พรุ่งนี้จะไปใช้บนที่เขาวิริสมาลา
ฮะ
ให้องค์ระเด่นตามไปด้วยพระยาค่ะ
ฮะ
แล้ว
อ่ะ
แล้วหม่อมฉันด้วยหรือเปล่า
ทั้งหมดเลยแล้วพระยาค่ะ
อ่ะ
เอานั่นก็
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ ให้สียะตราเนี่ย ไปนอนกับบุษบา
ให้กระหม่อมฉันไปนอนบุษบา โอ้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 ได้พี่ค่ะ เดี๋ยวกระหม่อมฉันจะทำให้นะพี่ค่ะ
ทูลเชิญเสด็จพระยะค่ะ
ไปเลยไปฉันทูลาก่อนนะพี่ค่ะก็ฉันทำให้